นักเบสบอลขว้างลูกบอลมวล ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัมไปข้างหน้า ลูกเบสบอลมีความเร็ว สี่สิบ เมตรต่อวินาที ก็หมายความว่า สี่สิบ เมตรต่อวินาทีนี่ครับ ก็คือตอนที่ลูกบอลออกจากมือนะครับ จงหาแรงที่นักกีฬาใช้ขว้างลูกบอล เดลต้า x นะครับ ในภาพนี้ครับ มีค่าเท่ากับ สอง เมตรนะครับ แล้วมาเขียน Free Body Diagram โดยให้ A ครับ เป็นตำแหน่งที่เริ่มขว้างนะครับ B ครับ คือตำแหน่งที่ลูกบอลเริ่มออกจากมือนะครับ เรามาเขียนขยายใหญ่ให้ดูอย่างนี้นะครับว่านี่คือ A ครับ มีความเร็วต้นครับ เท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที เนื่องจากว่าเพราะสังเกตจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่นักเบสบอลประคองลูกบอลไว้นิ่งๆครับ เป็นจุดที่เริ่มเคลื่อนที่นะครับ ความเร็วต้นเป็นศูนย์ครับ ต่อมาครับที่ B ครับ เป็นจุดที่นักเบสบอลปล่อยลูกบอลออกไปนะครับ ด้วยความเร็ว สี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ตามที่โจทย์เขากำหนดมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ แสดงว่าตรงนี้ครับ วัตถุมีความเร่ง เนื่องจากว่าความเร็วได้เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับ ระยะกระจัดครับ เท่ากับ สอง เมตรนะครับ นี่ครับ จากแผนภาพนะครับ เดลต้า x เนี่ยครับ ก็คือระยะกระจัดนั่นเองนะครับ มีค่าเท่ากับ สอง เมตร จากสมมุติฐานที่เราตั้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าวัตถุเคลื่อนที่ในหนึ่งมิตินะครับ เป็นเส้นตรง โดยมีความเร่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นไปตามสมการว่า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส ครับ มาแทนค่านะครับ ความเร็วปลายครับ เท่ากับ สี่สิบ คราวนี้ สี่สิบกำลังสองได้ หนึ่งพันหกร้อย ครับ เท่ากับความเร็วต้นตัวนี้เป็นศูนย์นะครับ บวกด้วย สอง a นะครับ s ก็คือเป็นสองนะครับ ระยะกระจัดครับ สองคูณสองเป็นสี่นะครับ เราจะได้ หนึ่งพันหกร้อย หารด้วย สี่ นะครับ นี่คือค่าความเร่งนะครับ ซึ่งจะได้เท่ากับ สี่ร้อย เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เราได้ความเร่งออกมาแล้วนะครับ แต่โจทย์เขาสนใจเรื่องแรงนะครับ กฎข้อที่สองของนิวตันนะครับ ซิกมา F ครับ เท่ากับ เอ็ม เอ เนื่องจากเป็นการเคลื่อนที่ที่มีความเร่งนะครับ ก็เป็นไปตามกฎข้อสองของนิวตันนะครับ เพราะฉะนั้น ซิกมา F ก็คือแรงนะครับ จะมีค่าเท่ากับมวลครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัม คูณกับความเร่งก็คือตัวนี้นะครับ สี่ร้อย นะครับ จะมีค่าเท่ากับนะครับ แรงลัพธ์จะมีค่าเท่ากับ หกสิบ นิวตันนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ ของข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้ว่า นักเบสบอลครับ ออกแรงเท่ากับ หกสิบ นิวตันกระทำกับลูกบอลครับ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ